สนับสนุนโดย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ ทีเซป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Toward สองพันสิบห้า สู่โอกาสและความเข้าใจใน สิบ ชาติประชาคมอาเซียนกับผมโมไนและคุณนุชไทยครับ
เช้าๆแบบนี้นะคะ ใครที่อยู่บ้านเนี่ยสงสัยต้องเป็นช่วงเวลารับประทานอาหารเช้ากันอยู่แน่เลยนะคะ แล้วก็ไหนๆเราจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนอีก สอง ปีข้างหน้าแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมเอาอาหารจานเด็ดนะคะ ของ สิบ ชาติอาเซียนมาฝากกันค่ะ
เพราะอาหารนี่ถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราได้ขึ้นชื่อว่าไปถึงประเทศนั้นมาแล้วจริงๆเนี่ยก็ต้องรับประทานอาหารจานหลักของประเทศนั้นด้วยฮะ
อืม ค่ะ เรียกว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสไปประเทศไหนในอาเซียนนะคะ แม้ว่าจะพูดภาษาเขาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าพอจะจำชื่ออาหารจานเด็ดของเขาได้บ้างเนี่ย รับรองไม่อดตายแน่นอนค่ะ
งั้นผมเริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อนเลยแล้วกันนะครับแน่นอนครับว่าประเทศไทยโด่งดังอยู่แล้วสำหรับอาหารไทยซึ่งคนต่างชาติรู้จักกันดีหลายอย่างแต่ถ้าเกิดว่ารู้จักอันดับที่หนึ่งหนีไม่พ้นครับต้องเป็นโทมยำกุ้ง
ค่ะ อืม ต้มยำกุ้งหรือว่าผัดแล้วก็มีผัดไทยอีก
ผัดไทยก็ดังเหมือนกันรวมถึงผัดกะเพราต่างชาติก็รู้จักกันเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ อืม อ่านั่นของไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดย้ายไปดูที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ อย่างประเทศลาวค่ะ เนื่องจากเรานั้นมีอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ จะสั่งส้มตำที่นู่นเนี่ยอย่าลืมสั่งว่าขอตำหมักหุงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถามนะคะว่าใส่ปลาร้าหรือเปล่าหรือไม่ใส่นะคะ เพราะว่าที่นู่นเนี่ยใส่อยู่แล้วทุกจานนะคะ แล้วก็รับรองแซ่บแน่นอนค่ะ
พูดถึงแล้วกลิ่นโชยมาทันทีนะฮะน้ำลายไหลเลย
อืมแต่อร่อยอร่อยนะ
ถัดจากลาวครับไปทางตะวันออกของลาวบ้างประเทศเวียดนามอันนี้เรารู้จักอาหารของเขากันเป็นอย่างดีครับจานหลักก็คือเฝอครับก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าเส้นจะเป็นเส้นขาวๆกลมๆแล้วก็น้ำนั้นจะข้นมากกว่าครับก็มีส่วนผสมของเนื้อไก่บ้างเนื้อวัวบ้างแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดให้ด้วยซึ่งเฝอนั้นมีอยู่หลายระดับนะครับตั้งแต่ระดับภัตตาคารหรูๆจนมาถึงร้านอาหารซึ่งอยู่บริเวณริมฟุตบาทก็มีเฝอขายด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเฝอยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ต้องยกให้กับเฝอยี่สิบสี่ครับ
ค่ะ อืม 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 ถ้าเกิดว่าไปดูที่ประเทศพม่านะคะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับอาหารของเขาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดได้ไปมีโอกาสไปนะคะ ก็อย่าลืมสั่งโมฮิงกาค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะคล้ายๆกับเป็นขนมจีนของพม่า หรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบพม่านะคะ ยังไงก็ลองดูเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปข้นๆ เป็นซุปปลาค่ะ
มาดูประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ประเทศหนึ่งบ้างนะครับอย่างประเทศกัมพูชาอาหารประจำชาติของเขาก็คืออาม็อกลักษณะรูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆกับห่อหมกของบ้านเราครับทำมาจากเนื้อปลามีเครื่องแกงมีกะทิและถ้าเกิดว่าจะทานให้อิ่มแล้วก็ต้องทานกับข้าวสวยอุ่นๆนี่แหละครับอิ่มท้องดีนักแล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ดิฉันต้องเพิ่มข้าวนะคะ อามอกอย่างเดียวไม่พอนะคะ ถัดจากกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะคะขยับไปดูประเทศมุสลิมกันบ้างค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปมาเลเซียก็อย่าลืมสั่งนาซิเลอมักนะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้าวมันพร้อมกับเครื่องเคียงหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือว่าปลากรอบ แล้วก็อาจจะมีอื่นๆด้วย ลักษณะโดยรวมก็จะคล้ายๆข้าวคลุกกะปิบ้านเราค่ะ
จากประเทศมาเลเซียไปต่อกันที่อินโดนีเซียกันเลยครับด้วยความที่ภูมิประเทศของเขานั้นจะมีสภาพเป็นเกาะเพราะฉะนั้นอาหารจะมีความหลากหลายมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกาโดกาโดครับลักษณะรูปืร่างหน้าตาจะคล้ายๆกับสลัดแขกของบ้านเรา
อ ม นี่ข้างหลัง
ก็จะมีไข่ต้มมีกะหล่ำปีมีถั่วงอกมีเต้าหู้แต่ว่าน้ำสลัดนั้นจะใช้เป็นซอสสเต๊ะแทนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างครับนาซิโกแลง
ค่ะ ค่ะ อืม
คล้ายๆกับข้าวผัดของอินโดนีเซียเลยฮะ
นี่ ก็ถ้าเกิดว่าสั่งนาซิโกเรงเนี่ยได้ข้าวผัดมาหนึ่งจานแน่นอน
ครับ
ค่ะ ถัดจากอินโดนีเซียนะคะ ไปดูกันที่บรูไนค่ะ ที่นั่นมีอาหารจานเด็ดนะคะ ก็คืออัมบูยัตค่ะ ลักษณะคล้ายๆข้าวต้มหรือว่าโจ๊ก แต่ว่าจะทำจากแป้งสาคูเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะรับประทานพร้อมๆกับเครื่องเคียงอีกหลายอย่างค่ะ
มาที่สิงคโปร์กันบ้างนะครับซึ่งอาหารหลักของเขาเนี่ยก็มีการเปิดสาขาในเมืองไทยมากมายแล้วนั่นก็คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับรูปร่างหน้าตาจะคล้ายกับข้าวมันไก่ของบ้านเราเลยแต่ว่ารสชาตินั้นอาจจะจัดจ้านน้อยกว่าแล้วก็มีการราดน้ำบนเนื้อไก่ด้วยเครื่องเคียงก็จะเป็นผักต้มบ้างหรือว่าจะเป็นแตงกวาบ้างครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็เหมือนกับบ้านเราเลยนะคะ ปิดท้ายกันที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ อาหารจานเด็ดของเขาก็คืออะโดโบค่ะ จะเป็นลักษณะก็คือว่าอาจจะใช้หมูหรือว่าไก่นะคะ ไปปรุงกับซอสแล้วก็กระเทียมนะคะ ดูจากภาพแล้วเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับหมูกระเทียมหรือว่าไก่กระเทียมบ้านเรา แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับข้าวค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คืออาหาร สิบ อย่างของ สิบ ชาติประชาคมอาเซียนนะครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปประเทศไหนแล้วก็ต้องอย่าลืมครับไปลิ้มรสให้ได้จึงจะได้ขึ้นชื่อว่าไปถึงประเทศนั้นจริงๆนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่อดตายด้วยที่สำคัญนะคะ
และต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับพามาลงลึกในรายละเอียดสำหรับการเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า
ค่ะ
เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะ
เอ อี ซี จะนำมาซึ่งการเปิดเสรีหลักๆด้วยกัน ห้า ด้านครับด้านแรกก็คือด้านสินค้าด้านที่สองคือการบริการด้านที่สามคือการลงทุนด้านที่สี่ก็คือเงินทุนและด้านสุดท้ายก็คือแรงงานที่มีฝีมือ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างด้านของสินค้าเองครับความจริงเรามีการเปิดเสรีในกลุ่มอาเซียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วครับและก็มาเปิดเข้มข้นมากขึ้นสำหรับประเทศสมาชิกดั้งเดิม
ค่ะ
หก ประเทศ
ค่ะ
ส่วนกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที่เหลืออยู่ก็จะเริ่มมีการเปิดเสรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
จุดประสงค์เลยนะคะ นั่นก็คือต้องการที่จะลดอุปสรรคทางการค้านะคะ กำแพงภาษีต่างๆให้มันลดลงไปเรื่อยๆ จนเหลือศูนย์นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยค้าขายกันในตลาดเดียวกันแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สินค้าที่มีการนำเข้ามาในแต่ละประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ภาษีก็จะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับและเมื่อเรามีอุปสรรคที่ลดน้อยลงก็จะทำให้มูลค่าการค้าการขายระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนี่ขนาดเรายังไม่ได้เป็น
ค่ะ
เอ อี ซี แบบเต็มรูปแบบนะครับกลุ่มสมาชิกอาเซียนถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งในการส่งออกและนำเข้าของไทยแล้วนะครับด้วยสัดส่วนการส่งออกไปยังกลุ่มสมาชิกอาเซียนมากกว่า
อืม ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
อืม สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจาะลึกลงไปในด้านอื่นๆกันต่อนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ คุณโมไนบอกนะคะว่า ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆนี่แหละก็สามารถที่จะขยายตลาดไปในกลุ่มอาเซียนได้เหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยที่สามารถไปโกอินเตอร์ได้ เขาทำได้ยังไงติดตามช่วงหน้าเลยครับ
ค่ะ